สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาลาวเอ็กค่ะ ไปแบบรีบๆทุกคน รีบทุกรีบทุกวันงงไหม มาได้สี่เจ็ดนะ อันนี้ไม่มานะคะ เดี๋ยวมาซ่อมให้นะสูตรสอง ลาวทีวีได้อะไรไหมคะ ลาวทีวีได้ห้านะ ได้ห้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคน ถ้ารูดก็คือได้บนล่างเลยนะคะ แล้วก็สำคัญนะคะ ได้ตรงนี้ นี่ ได้เหมือนกันนะคะ นี่ เขาจะมาได้ตรงเน้นนะทุกคนนะคะ อืม เนี่ย อย่า อย่า อย่ามองข้ามนะคะ ละนอยสตาร์มาอะไร สามสองสองหกเจ็ด นี่ ลาว เอช ดี เข้ามาด้วยกันเห็นไหม มาทั้งศูนย์ มาทั้งหนึ่งนะคะ อ่า นะ เจาะไม่เข้านะคะทุกคน แต่ว่าได้ ถ้ารูดก็เด้งบนล่างเลยนะ นอยทีวี ดาวนอยทีวีได้สี่นะคะ ได้แต่สี่นะ เดี๋ยวหนูมาซ่อมให้ ลาวสตาร์ ศูนย์สามศูนย์สอง มาศูนย์ มาศูนย์สาม มาเด้งนะคะ แหม นะฮะ มา ไปตามใบเลยนะคะ เน้นไปเลย หนึ่งหก เก้า อืม อืม ทุกคนได้เท่าไหร่เท่านั้นนะ ถ้าอาจจะไม่ครบหกนะ อาจจะได้กลับบ้านก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อให้ใหม่นะฮะ อืม ฮะ ได้เลย <laughs> ไปตามใบเลยนะคะ ห้าสี่ นี่นะคะหนึ่งศูนย์ห้า เจ็ดห้า มาค่ะ ดูโพยให้ดีนะนอยสตาร์ นี่ค่ะนอยสตาร์ ตามใบนะทุกคน จะทันครบหกไหมเนี่ย ใกล้ละใกล้ละ เฮ้ย เหมือนใครเจียวไข่เลยอะ ใครทอดไข่เหรอ
เนี่ยสองหนึ่งให้เขากดต้อง
อะไร
แรงแบงค์เลย
ขอเวลา ขอเวลาอีกสิบห้านาที
คนแก่ไม่นอนตามเวลา
แล้วตื่นเช้าด้วยนะ
แก่แล้วอย่างเงี้ย แม่กูตีสาม
แกแก แกตื่นเช้ามากนะเอาจริง
ตีสี่ เงียบไปเสียงอะไรอยู่ข้างไฟตากูเล่นโทรศัพท์
บอกอืม
เอาเอาสบออุดหูแล้วเล่นโทรศัพท์
บอกอย่า
กูก็หู
อย่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เดี๋ยว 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 เดี๋ยวป่ามาเร่ง
ทีนี้มาหลับอีกตอนจะตีห้า
อืม
ตื่นมาหกโมงกว่ารีบทีนี้เฮ้ยแล้วเฮ้ยแล้ว โอ้
<laughs>
อาบน้ำเฮ้ยแล้วเฮ้ยแล้วสิเจ็ดโมงแล้วหกโมงแล้วหกโมงจะครึ่งแล้ว โอ้ ลุกขึ้นมานั่งให้กูเนี่ยแต่กูลุกขึ้นเฝ้านะมันจะคิ้วจริงๆกูต้องค่อยๆลุกขึ้นมานั่ง
เออ
ตั้งสติก่อน คอยดู
แต่แต่ แต่พูดถึงคนมีอายุเขาชอบแต่งตื่นแต่เช้าไง
เข้ากับ ตีสามกับว่าตีสี่กับว่านอนมานอนตอนสี่หกโมงแล้วก็ตื่นสวยไอ้ตื่น เรื่อยๆเรื่อย
อย่าง อย่างเราเนี่ยนอนดึกตื่นสาย
ๆอุ้ย แต่ก่อนแม่กูออกมาตีห้าเลยเว้ย ตีห้าตื่นแล้วออกมากับแก
รอ
ตีห้ากว่าออกมานี่นี่หกโมงมันยังเนี่ยสลัวสิ่งนี้แหละ
ใช่ใช่ยังสลัวอยู่
สลัวหกโมงยังสลัวอยู่นะ
อืม อย่าพูดดังเดี๋ยวออกมาเลยเดี๋ยวมาเร่ง ไปไปกลับบ้านเถอะนะเห็นปะเดี๋ยวคอยดูนะสักพักเดี๋ยวได้กินได้กินเดี๋ยวจะมาแซวเรื่องเจียวไข่เดี๋ยวนะเดี๋ยว มาแล้ว <laughs> เดี๋ยวออกมาแซวเรื่องเจียวไข่
ทำอะไรวะ
ได้ยินนะน่ะ
ใครดีท้าวะ
เดี๋ยวมาเร่งเดี๋ยวมาเร่ง กลับบ้านกลับบ้านเถอะนะเห็นปะเออนะ
หมดแล้วช่วงนี้ได้หมดเวลาทำงานแล้วกลับบ้านไปบ้านมัน ทำงานไม่กี่ชั่วโมงเก็บขยะ หกโมงถึงสี่ทุ่ม
เขาทำ ไม่เหมือนเราไง
หกโมงถึงสี่ทุ่มก็เสร็จแล้ว
เรา เราเป็นอาชีพอิสระ
เดือนก็ได้
แต่ว่า ไปไหนก็ลำบาก
หาเก็บขยะมาเหรอเรียนไม่ต้องกินเหล้า
อู้
เดือนละแปดพัน
ไปตามใบ อย่าเพิ่งไปแซวอย่าเพิ่งไปแซวเดี๋ยวออกมาโผล่ออกมาอีก <laughs> นี่หนูพยายามจะให้เสร็จภายใน ไอในในคลิปเนี้ยจะได้จะจะได้ครบหกไง เดี๋ยวมีคนมาเล่นกลับบ้านทุกคนเขาดูนะ มีสองหก ก็ต้องมีสองเก้านะคะ ติดไว้นะคู่หูดูโอเด้อ รีบไม่รีบก็ตัวเลขเดียวกันนี่แหละทุกคน <laughs>
คือมันกินหลายขวด
รีบไม่รีบก็ตัวเลขเดียวกันค่ะ เราเน้นรีบเฉยๆนะทุกคน ถ้าหนูมีเวลานะหนูจะบอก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 ให้หมดเลย ถ้าใครไม่อยากพลาดแนวทางของเรานะ เข้ากลุ่มได้ค่ะ นี่ไงครบ มา สุดท้าย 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 ลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์ไปแบบรีบๆ วิ่งรูดไปเลย ค่ะ ไหนมาเรียกแล้ว แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ขอเวลาห้านาที เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่ เรียบร้อยครบค่ะ เน้นเน้นนะ ฟันศูนย์เด้อ ครบ ขอให้โชคดีค่ะ